ลูกไม้วิภาสวัสดีค่ะ ชุดเซตตัวนี้นะคะจะเป็นรหัส เก้าศูนย์หก ค่ะ เป็นเนื้อผ้าลินินผสมสปันนะคะ คุณแม่น่าจะเห็นแล้วว่าพิเศษตรงที่ตัวนี้จะมีลายปักให้ด้วยมินิมอลมินิใจน่ารักสุดๆไปเลยค่ะ ในส่วนของแบบนะคะ ตัวเสื้อค่ะจะเป็นงานคอปกเชิ้ตผ่าติดกระดุมหน้าแขนสั้นนะคะ หน้าสั้นหลังยาวนะคะ ชายเว้าโค้งนะคะ ตัวนี้พรางหุ่นสุดๆไปเลยค่ะ ในส่วนของกางเกงนะคะ ตัวนี้เป็นกางเกงรูปแบบที่เราขายดีมากๆค่ะ ก็คือจะเป็นเอวยางยืดนะคะ เอวยืดจะอยู่ด้านหลังนะคะ ด้านหน้าจะเป็นเรียบๆนะคะ ตัวนี้ช่วยให้เราดูไม่พองนั่นเองค่ะ ก็สำหรับไซส์นะคะจะเป็นตามนี้ค่ะ เสื้อเป็น free size นะคะ ขอคุณแม่อกจริงไม่เกิน สี่สิบสี่ ใส่ได้ความยาวหน้า ยี่สิบสี่ ยาวหลัง ยี่สิบหก นะคะ สำหรับกางเกงค่ะ เอวยืดตั้งแต่ ยี่สิบเก้า จนถึง สี่สิบ นิ้วไปเลย สะโพก สี่สิบแปด นิ้ว ยาว สามสิบห้า นิ้ว หรือประมาณ ห้า ส่วนค่ะ ต้องบอกว่าชุดเซตอันนี้นะคะ อเนกประสงค์ที่สุดเลย คุณแม่สามารถแยกใส่เสื้อกับกางเกงตัวอื่นก็ได้ หรือว่าใส่กางเกงกับเสื้อตัวอื่นก็ได้นะคะ ซึ่งตัวเนี้ยพิเศษเพิ่มขึ้นมาให้ตรงที่ผ้าตัวเสื้อจะมีลายปักให้ด้วยนั่นเองนะคะ น่ารักแล้วก็พรีเมียมยิ่งขึ้น ลืมบอกไปกางเกงรุ่นนี้มีกระเป๋าให้ทั้งสองข้างแล้วก็มีซิปด้วยนะคะ ได้รับไปอย่าลืมถอดซิปก่อนใส่ค่ะ และก็ราคาชุดนี้นะคะ ต้องย้ำว่าทั้งชุดเลยค่ะ ทั้งชุดอยู่ที่ แปดร้อย บาทนะคะ แปดร้อย บาทได้ สอง ชิ้นเท่ากับชิ้นละแค่ สี่ร้อย บาทเท่านั้นค่ะ น้ำส้มขอเพิ่มมาจากสีเรียบแค่ สิบ บาทนะคะ ได้งานลายปักตัวนี้ไปเลยค่ะ ลายปักจะมีให้เฉพาะเสื้อนะคะ กางเกงจะเป็นเรียบๆค่ะ คุณแม่จะได้แยกใส่ได้นะคะ สีจะมีทั้งหมด แปด สีตามนี้สั่งเป็นหมายเลขนะคะ สีที่หนึ่งค่ะ สีที่หนึ่งตัวนี้จะเป็นสีน้ำตาลอ่อนนะคะ สีนี้สวยค่ะ และสีที่สอง สีนี้ก็ใส่ง่ายจะเป็นสีเบจหรือสีครีมค่ะ สีที่สามจะเป็นสีเหลือง และสีที่สี่จะเป็นสีเขียวน้ำทะเลเฉดใหม่ สีที่ห้าจะเป็นสีชมพู และสีที่หกหวานน่ารักมาก ตัวนี้สีม่วงค่ะ สีม่วงกลีบบัวนะคะ สีที่เจ็ดสีแดงเลือดนกค่ะ และก็สีที่แปดสีดำเก๋ๆเท่ๆต้องสีดำเลยค่ะ ทวนสีให้อีกรอบหนึ่ง ถ้าใครดูไม่ทันหยุดคลิปไปก่อนนะคะ หรือว่าทักแชทมาได้เดี๋ยวส้มส่งสีให้ดูค่ะ ทั้งแปดสีเลยนะคะ วนดูพร้อมกันอีกรอบค่ะ สีที่หนึ่ง สีน้ำตาล สีที่สอง สีครีม สีที่สาม สีเหลือง สีที่สี่ สีเขียวเข้มค่ะ สีที่ห้า ชมพู สีที่หก สีม่วง สีที่เจ็ด สีแดง และสีที่แปด สีดำ คุณแม่สนใจสั่งสีไหนสั่งรหัส เก้าศูนย์หก นะคะ ได้ที่ช่องทางการติดต่อที่ขึ้นไว้ให้ในหน้าจอตอนนี้ได้เลยค่ะ ชุดละ แปดร้อย บาทค่ะ โอนชำระจะส่งฟรีนะคะ เก็บปลายทางบวก ห้าสิบ บาทค่ะ ถ้าสนใจรีบสั่งได้เลยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ